สวัสดีเพื่อนชาว eFootball นะครับอยู่ผม ParujCHANNEL อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับเพิ่ม ห้า skill นักเตะในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการเพิ่ม ห้า skill ให้กับอีริกคันโทน่านะครับก่อนจะไปดูนะฮะเรามาดู skill ที่อีริกคันโทน่าเขามีกันก่อนและกันเนาะ skill ที่คันโทน่ามีเนี่ยจะมีแค่ สอง ส่วนหลักๆนะผมก็คือ skill ยิงกับ skill จ่ายบอลสำหรับ skill ยิงนะครับจะมี chip shot control rising shot long range shooting acrobatic finishing และก็ heel trick นะครับสำหรับ skill จ่ายบอลมี one touch pass two passing pinpoint crossing outside curler และก็ no look pass นะผมจะเห็นได้ว่า skill ที่อีริคคันโทน่ามีเนี่ยไม่ค่อยหลากหลายครับมีเพียงแค่ยิงกับจ่ายบอลเนาะไม่มีเลี้ยงบอลครองบอลไม่มี skill อย่างอื่นมาเจือปนเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่เล่นจริงนะครับก็น่าจะรู้ว่าอื้อหือนะคือ skill ที่มีมันมีแค่สองส่วนนะครับมันเลยทำให้ยังรู้สึกว่าขาดขาดนะครับไม่ค่อยสมดุลบ้างนะครับคือ skill ที่มีนะใช้ได้ไหมก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะให้ดีขึ้นนะครับอยากจะให้เล่นเก่งขึ้นนะด้วยคำที่ตัวนี้เป็นตัวร้อยสามด้วยนะครับตัวตำนานที่ใครหลายคนรอคอยผมว่าควรเพิ่มห้า skill มากๆเลย สำหรับ skill ในส่วนแรกนะผมที่ผมมองว่าไม่เพิ่มไม่ได้เลยคือ skill เลี้ยงบอลครองบอลครับด้วยความที่อีริคคันโทน่าเนี่ยไม่มี skill เลี้ยงบอลแม้แต่ skill เดียวนะถึงแม้ว่าค่าพลังการเลี้ยงบอลครองบอลของเขาเนี่ยจะค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าเวลาใช้จริงเนี่ยหลายๆคนที่ได้จับมานะครับจะรู้ว่าเวลาเขาเลี้ยงบอลเนี่ยไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่นะเลี้ยงหลบบางครั้งไม่ค่อยผ่านนะผมเพราะฉะนั้นแล้วผมเลยแนะนำเลยนะฮะ skill เลี้ยงบอลหนึ่ง skill ที่ควรเพิ่มไปคือ Sole Control นะผม skill นี้จะทำให้เขาสามารถครองบอลได้ดียิ่งขึ้นนะผม Sole Control เนี่ยควรเพิ่มส่วน skill เลี้ยงบอลอื่นๆเนาะถ้าเกิดใครชอบ skill ไหนผมแนะนำเลยว่าเพิ่มไปได้เลยนะครับอย่างสมมุติว่าคุณชอบ double touch เพิ่ม double touch ไปนะครับชอบ Marseille turn เพิ่มดับเอ่อเพิ่ม Marseille turn ไป skill เลี้ยงบอลเนี่ยนอกจาก Sole Control คิดว่า skill อื่นๆเพิ่มได้หมดนะครับอันไหนก็ได้นะที่เพื่อนๆคิดว่ากดถนัดมือชอบใช้ที่สุดนะเพิ่มเข้าไปได้เลย ในส่วนถัดมานะผมก็คือ skill ยิงนะฮะก็ด้วยความที่อีริคคันโทน่าเนี่ยเป็นตำแหน่งหลักของเขาเนี่ยคือกองหน้านะครับ skill ยิงเนี่ยจำเป็นนะเพราะฉะนั้นผมจะแนะนำหนึ่ง skill ยิงนะผมที่ผมว่าขาดไม่ได้นะครับก็คือ first time shot การยิงจังหวะแรกไม่ว่าจะเอาคันโทน่าไปยืนหน้าเป้าหน้าต่ำหรือว่ากลางรุกการยิงจังหวะแรกมันต้องได้ยิงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเพิ่ม first time shot เข้าไปน่าจะคมขึ้นนะฮะส่วนอีกหนึ่ง skill ยิงนะผมที่เป็น skill ทางเลือกเนาะจะเพิ่มก็ได้หรือไม่เพิ่มก็ได้ผมแนะนำเป็น long range curler นะครับถ้าเกิดเป็นหน้าเป้าอาจจะไม่จำเป็นต้องเพิ่มแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะเอาไปเล่นเป็นตัว เอ เอ็ม เอฟ ผมว่า long range curler มีประโยชน์ถัดมานะผมก็คือ skill จ่ายบอลอีริคันโทน่าตัวเนี้ยเขาเป็น deep lying forward นะครับค่าพลังเนี่ยการจ่ายบอลค่อนข้างดีแล้วก็มี skill จ่ายบอลติดตัวค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าก็ยังขาด skill บางอย่างไปนะผมถ้าเกิดผมแนะนำเลยผมแนะนำเป็น weighted pass นะผมจะทำให้จ่ายบอลได้ดียิ่งขึ้นนะมีค่าพลังการจ่ายบอลเยอะอยู่แล้วนะครับ skill จ่ายบอลมีแทบจะครบอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วคือถ้าเกิดใครที่กลัวว่าเฮ้ยเพิ่มไปแล้วมันจะแบบเออเหลือโควต้าเพิ่มอีกแค่สี่อันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเพิ่ม weighted pass ไปก็ได้นะเพราะว่า ค่าพลังการจ่ายบอลนะครับรวมถึง skill จ่ายบอลที่มีเนี่ยค่อนข้างครบอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดเอาไปเล่นกองหน้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องเพิ่ม skill จ่ายบอลก็ได้นะฮะ และในส่วนถัดมานะผมก็จะเป็นพวก skill เกมรับเนาะถ้าเกิดใครที่จะเอาอีริคคันโทนาไปเล่น เอ เอ็ม เอฟ ผมว่า skill เกมรับเพิ่มให้กับเขาได้นะผมแนะนำสอง skill เลยถ้าเกิดเป็น skill เกมรับคือ Track Back กับ Interception นะฮะโดยเฉพาะ Track Back เนี่ยผมว่าน่าสนใจนะด้วยความที่อีริคคันโทนาตัวนี้มีค่าพลังความดุดัน แปดสิบ กว่า Track Back นะครับค่อนข้างเหมาะกับเขานะแต่จริงๆแล้วก็ใครที่คิดจะเป็นกองหน้าไม่จำเป็นต้องเพิ่ม skill เกมรับเลยก็ได้นะครับและอีก skill ทางเลือกหนึ่งนะฮะที่ผมก็คิดว่าเพิ่มไปก็ดีคือ skill อย่าง Heading นะครับถ้าเกิดใครเป็นหน้าเป้าเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วในทุกๆเกมมันจะต้องมีจังหวะได้เปิดโหม่ง gaming นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว Heading ผมว่าก็เป็น skill หนึ่งของกองหน้าที่น่าสนใจนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็น skill สองส่วนสุดท้ายแล้วคือ Super Sub นะผมกับ Fighting Spirit ผมว่าอันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจโดยเฉพาะ Fighting Spirit ใครที่คิดว่าจะเอาคันโทน่าไปเล่นยาวจนจบเกม Fighting Spirit ควรเพิ่มนะแต่ว่าใครที่คิดว่าเฮ้ยเรามีกองหน้าคนอื่นๆรอหมุนเวียนอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเพิ่ม Fighting Spirit ก็ได้หรือใครที่คิดว่าอยากจะเอาคันโทน่าเป็นตัวสำรองเพื่อเป็นเปลี่ยนเกมนะผมก็คิดว่า Super Sub น่าสนใจนะจะได้ลงมาพลิกเกมให้กับเราได้นะฮะ นี่นะอันนี้ก็จะเป็น skill ที่ผมเพิ่มเข้าไปแล้วนะผมเพิ่ม First Time Shot เข้าไปนะครับส่วน skill อื่นที่ผมจะเพิ่มเนี่ยจะมี Sole Control นะครับ Double Touch Weighted Pass และก็ Fighting Spirit นะครับสี่ skill นี้ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะเพิ่มตามมานะฮะสำหรับเพื่อนๆนะครับคิดว่าจะเพิ่ม skill ไหนหรือว่าอยากจะให้ผมทำเพิ่มห้า skill นักเตะคนไหนอีกก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปจัดให้นะฮะ